โรงเรียนแวงน้อยศึกษา ขอนำเสนอผลการขับเคลื่อน โครงการพัฒนาทักษะการคิดขั้นสูงของนักเรียน สู่การสร้างนวัตกรรมเพื่อชุมชน จากการที่ครูแกนนำได้เข้าร่วมการฝึกอบรม ในโครงการพัฒนาทักษะการคิดขั้นสูงของนักเรียน สู่การสร้างนวัตกรรมเพื่อชุมชน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น จากนั้นได้นำมาพัฒนาต่อยอดลงสู่การปฏิบัติจริงในสถานศึกษา โรงเรียนแวงน้อยศึกษาได้มีการประชุมวางแผนการขับเคลื่อนโครงการร่วมกับฝ่ายบริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา มีการออกแบบการเรียนรู้ร่วมกัน โดยบูรณาการในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณิตศาสตร์ ศิลปะ และการงานอาชีพ มีกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ใช้สื่อและนวัตกรรมที่หลากหลาย โดยแบ่งการเรียนรู้ออกเป็น หก หน่วยการเรียนรู้ดังนี้ หนึ่ง ประเมินระดับการคิดของผู้เรียน มีการวัดทักษะความสามารถของผู้เรียนรายบุคคล เพื่อจัดกลุ่มเด็กเก่ง กลาง และอ่อน โดยใช้เครื่องมือ อี พี โอ ซี ในการประเมินที่หลากหลาย ได้แก่ กระบวนการคิดแบบอุปมาอุปไมย การคิดแบบ Divergent Convergent มิติสัมพันธ์ อนุกรม และการคิดแบบเอกนัย สอง การกระตุ้นความตระหนักและแรงบันดาลใจในการเรียนรู้ มีการแบ่งกลุ่มนักเรียนเพื่อทำกิจกรรม โดยนักเรียนได้เดินสำรวจรอบๆบริเวณโรงเรียน แล้วนำสิ่งที่พบมาระดมสมอง โดยการใช้เทคนิค Force Connection และใช้เทคนิค Scamper เพื่อให้ได้ชื่อนวัตกรรม จากนั้นนำชื่อนวัตกรรมที่ได้ไปวิเคราะห์โดยใช้เทคนิค Pillar Mapping เพื่อต่อยอดและพัฒนาสู่ชุมชน สาม วางแผนพัฒนางานร่วมกัน ครูผู้สอนนำสิ่งที่นักเรียนได้มีการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ร่วมกัน ไปวิเคราะห์องค์ประกอบที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้เทคนิคการออกแบบการจัดการเรียนรู้แบบเส้นโค้ง จนเกิดเป็นแผนการจัดการเรียนรู้ สี่ เรียนรู้ด้วยการลงมือทำ นักเรียนได้มีการเรียนรู้ตามองค์ความรู้ที่ได้วิเคราะห์ตามจุดประสงค์ ดังนี้ การดูแลปลา การวางแผนด้านการเงิน กำไร และขาดทุน การเขียนรายงานโครงงาน การออกแบบฉลากสินค้าและตราผลิตภัณฑ์ การทำปลาแดดเดียว และการบรรจุผลิตภัณฑ์ นักเรียนแต่ละกลุ่มได้สืบค้นข้อมูลจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ด้วยตนเอง โดยครูมีบทบาทเป็น Facilitator คอยให้คำแนะนำ ชี้แนะ และกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีคุณธรรมจริยธรรมในการอยู่ร่วมกัน รวมทั้งการส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้จักกำกับตนเอง มีสติ และมีความรับผิดชอบในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ห้า ผู้เรียนประเมินตนเอง นักเรียนได้มีการประเมินตนเองในการเรียนรู้ และการดำเนินงานตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ด้วยรูปแบบเรดาร์กราฟ โดยใช้สไปเดอร์แกรม หก คิดต่อยอดองค์ความรู้ นักเรียนและครูมีการสะท้อนผลการเรียนรู้ร่วมกัน เพื่อนำไปสู่แนวทางในการแก้ไข ปรับปรุง และพัฒนานวัตกรรมให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น เพื่อลงสู่อาชีพในชุมชน ให้เกิดผลลัพธ์ความสำเร็จต่อไป